แป๊บนึงเนอะ โอเค 5 4 3วันนี้ค่ะกับงานจัดงาน MiniProudThailand2025 เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ การตอบรับดีมากกว่าปีที่แล้วดีมากๆเลยครับ ผู้ปกครองให้ความสนใจมาก จากปีที่แล้วเรา 50 กว่าจังหวัด ตอนนี้มีประมาณ ปีนี้มีประมาณ 90 กว่าจังหวัดเกือบ100 จังหวัดครับจากทั่วประเทศ เพราะว่ามี 2 รุ่นครับรุ่นเล็กกับรุ่นโตครับผมจาก 144 ได้ประมาณ 90 จังหวัดครับผม
อย่างวันนี้ตัดสินใจยากไหมคะทั้งในทั้งสองรุ่น
ค่อนข้างยากครับ ยากมาก ๆ เพราะว่านอกจากจะดู performance บนเวทีแล้วอ่ะเด็ก ๆ จะต้องเข้าห้องสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่
เข้าห้องสัมภาษณ์ด้วย แล้วก็สัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วยครับ
ท่านนำเจ้าผู้ปกครองด้วย
ว่าพร้อมไหมพร้อมแค่ไหน
ใช่
เด็ก ๆ สามารถทำงานร่วมกับเราได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
เรียกได้ว่าเราใช้เขาเรียกว่าเหมือน
จริง
การประกวดเหมือนแบบคนโตเลย
เหมือนคนโตทุกอย่างเป็นเวทีเดียว เวทีแรกและเวที ที่ใหญ่ที่สุดของเวทีเด็กที่ทำทุกอย่างเหมือนของคนโตครับผม
ของเด็ก
ๆซึ่งการหา Mini Proud Thailand ภารกิจหลักของเราคือจะต้องส่งน้องๆไปทำอะไรบ้าง
เรามีเวที Mini Proud International ครับ ปีหน้าเราจะประกวดที่ลาว เราจะประกวดที่ประเทศลาว
ใช่
น้องๆก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประกวดที่ลาวครับผม ใช่ครับ
และอย่างนี้การไปประกวดที่ลาวอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้ภาษาอะไรยังไงหรือว่ามัน อะไรก็ได้
ปกติเป็นตัวของน้องเป็นตัวของตัวเองได้เลยครับว่าเด็กๆเป็นแบบไหนก็ไปประกวดรูปแบบนั้น เราอาจจะมีการฝึกซ้อม นิดหน่อยปรับให้ว่าเป็นตัวแทนเราจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมจะเสริม
ก็เราจะจัด international ใช่ไหมคะที่ประเทศลาวครับเด็กๆก็จะมีหลากหลายชาติมากไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมีอินโดมีฟิลิปปินส์นานาชาติ นับหลายประเทศเลยครับก็มาเข้าร่วมการประกวดแข่งขันเรียกว่าได้เป็นอินเตอร์เลยครับแล้วก็ประเทศลาวเป็นเจ้าภาพนะครับ
เด็กๆบ้าง รุ่นแรกก่อน
รุ่นแรกนินนาใช่ไหม
น้องอะไรลูกนี่
แนะนำ
ลูก
แนะนำตัวหน่อยลูก
ตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวหน่อยลูก
หนูชื่อนินนาค่ะ
ชื่อจริง
วีระนาราเดลมา
พูดดัง
เอ่ม หนูชื่อนินนา นามสกุลหนูนีระนาราเดลมาชค่ะ
ๆเป็นไงบ้างกับการประกวดมินิพราว ครั้งนี้
ภูมิใจในตัวเองมาก
โอ้ย
แล้ว
โอ้โหไม่
เป็นยังไงลูก
มันเป็น
ต้องร้อง
มันเป็น
ยังไงลูกอธิบาย
หนูเก่งมาก
ยังไงไหน
อธิบาย
อธิบาย
อธิบายหน่อย
หน่อยอธิบายหน่อยเร็ว
หน่อยความรู้สึก
มันเหนื่อยไหมลูก
มันเหนื่อยแต่หนูภูมิใจมากหนู
หนูที่เก่งมากหนูที่สุดลูก นี่แหละคือความภาค
อะไรทำให้หนู
ฝึกหนักมากเลยอะ
ภูมิใจ
อะไรทำให้หนูเลือกที่จะมาประกวดมินิพราวไทยแลนด์
หนูอยากได้ประสบการณ์ หนูไม่ได้ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ แต่ว่า หนูภูมิใจมากเลยอะ
น้ำตาแห่งความภูมิใจ
เก่งมากอ่ะเร็ว
ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้นะลูก
เก่งนะลูกเก่ง
อยากจะขอบคุณใครบ้างลูก
อ่า
เออ
กับ
ภาษาอังกฤษได้เลย
ความสำเร็จครั้งนี้
อะไรนะคะ
อยากขอบคุณ
อยากจะขอบคุณใครบ้างกับความ
จะขอบคุณใคร thank you ใคร
หนูขอบคุณพ่อแม่
สำเร็จครั้ง
พ่อแม่กับคุณตามากๆเลยที่ให้หนูมีโอกาสแบบนี้ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือครั้งแรกในการประกวดของหนู
เลียวเลียวจริงเลย
ไม่ค่ะแต่ว่า
อืม
อันนี้คือเวทีแรก
ค่ะที่ใหญ่ขนาดนี้
เวทีใหญ่ใช่ไหมลูกใช่
ที่ให้ขนาดนี้
เออ เออ
พอเราได้มาประกวดจริงๆแล้วลูกมันเป็นยังไงมันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องสนุกแบบนี้หรือมันจะต้องยังไง
ไม่ค่ะมันมีหลายอารมณ์มันตื่นเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็หิว
มันมีหลายอารมณ์
อ่ะลูกสาว
ตอนนี้หิวไหม
ตอนนี้อยู่ไหม
ตอนนี้หิวไหมลูก
ตอนนี้หิวไหมลูก
หิวข้าวไหมหิวข้าว
หิวมาก
แต่หนูมงแล้วนะแต่หนูมงแล้วนะลูก
เดี๋ยวหนูค่อยกินนะลูก
พร้อม พร้อมไหมที่จะแบบว่าไปภารกิจต่อไป
จะได้ ไปพักแล้ว
พอค่ะ
เออพร้อมมากแค่ไหนคะลูก
ใช่ พร้อมมากไหมลูกเป็นตัวแทนประเทศไทย
10 เต็ม 10
10เต็ม10ต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หนูว่าจะไปฝึกเดินอีกให้มันเป๊ะค่ะ
ค่ะ
อ่
เออ
ที่สุดถูกต้องลูก
า
อ่ะคนต่อไปรุ่นใหญ่บ้างแนะนำตัวเลยลูก
อ่ะ คนต่อไปรุ่น
หนูชื่อเด็กหญิงทิติภาสิริกุล ชื่อเล่นชื่อน้ำมนต์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดี International School ค่ะ
อ่า
กับการเป็นมินิพราวรุ่นใหญ่เป็นไงบ้างคะ
หนูรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเวทีที่ใหญ่มากๆที่หนูเคยประกวดมาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็หนูไม่ได้หวังเลยว่าจะแบบได้มงเนี้ยค่ะแต่ว่ามันได้ก็ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม อะไรทำให้หนูเดินก้าวเข้ามาประกวดมินิพราวไทยแลนด์ครับ
คุณครูที่สอนหนูเขาก็อยากให้หนูร้องค่ะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็แค่อยากมาหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดบนเวทีนี้ครับ
น่าจะเป็น หนูตื่นเต้นเองมากกว่าค่ะ
อืม
คนดูเยอะแล้วหนูก็ประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วค่ะ
เออ อ่ะพร้อมแค่ไหนกับการไปประกวดมินิพราวอินเตอร์เนชั่นแนล
ก็หนูก็พร้อมมากค่ะ หนูจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ
เออ อยากจะบอก
เราเดี๋ยวเราต้องมีการวางแผนว่าแบบเราจะเอาอะไรไปนำเสนอเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีเพื่อนต่างชาติมาแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
ทำกันบ้านยังไง
เออทำการบ้านยังไงไหม
ก็หนูจะฝึกซ้อมหนักๆพยายามทำให้เต็มที่ซ้อมบ่อยๆ ซ้อมทำให้เป๊ะ แล้วก็ จะพยายามให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆค่ะพี่ๆน้องๆที่ติดตามเชียร์ของหนูทั้งคู่เลย อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง อ่ะตัวเล็กก่อนลูก
เอ้ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเพราะหนูจะทำเป็นเต็มที่เลยค่ะ
เออ อืม อ่ะน้ำมนต์นะลูก
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณพ่อแม่คุณครูหนู คุณครูอาฟี่คุณครูตั้มแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจหนู แล้วก็ อย่าลืมเชียร์หนูต่อที่เวที Mini Proud International ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากถึงโครงการต่อไปสำหรับของพวกเราค่ะ
โครงการต่อไปเรามี 2 โครงการนะครับเนาะโครงการแรกก็คือ Mini Proud International ที่อย่างน้องๆบอกไปกันจะจัดช่วงมีนาครับผม มีนาเป็นตัวแทนแต่ละประเทศ แต่ละประเทศมีประเทศไทยที่ไทยอินโด ลาวของพี่ออฟฟี่บอก แล้วก็นี่คือโปรเจกต์แรกอยากให้ติดตามเชียร์น้องๆสองคนด้วยครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเราจะทำอะไรกันบ้าง ส่วนโครงการที่ 2 เราก็จะเปิด Mini Proud Thailand ซีซั่นต่อไปเลยครับ ผมรับสมัคร
Road to
ND MD ที่สนใจเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ทั่วประเทศ 77 จังหวัดมี 2 รุ่นครับ รุ่นเล็กกับรุ่นโต รุ่นเล็กอายุเท่าไหร่ครับวอลฟี่
รุ่นเล็กอายุตั้งแต่
ถึง 9
4 ถึง 9 ปีนะครับรุ่นโตจะเป็น 10 ถึง 15 ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ใครอยากมาร่วมเป็นเวทีเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เรากล้าเคลมนะว่าเรายิ่งใหญ่ที่สุดเราก็ทำเพื่อเด็กจริงๆครับ เรามีทั้งชุดประจำชาติ preliminary แล้วก็ final
Preliminary แล้วก็ final
มาร่วมสนุกกับเราได้ครับ มาร่วมหาประสบการณ์แล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ให้เด็กกันครับผม
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับแม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะยืน
ครับ
insert ถ่ายรูปกันสวยๆก่อนลูก
insert กันค่ะ
นีน่าโอเคสวยเหมือนเดิม
เดี๋ยวได้กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวได้กินข้าวแล้วนีน่า
<laughs> เอ็นดู
หนูชอบกินอะไรลูก
กินซูชิค่ะ